อันนี้คือโครงไม้ไผ่เนาะว่าวลำนี้นะสีส้มแล้วก็อันนี้เป็นก้านมะพร้าวนะเราจะไปดูกันว่าว่าวของเราทั้งสองลำเนี่ยแตกต่างกันแล้วก็ข้อดีแตกต่างกันหรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันเอาเอาเป็นยังไงวะมันมันขึ้นแบบนี้ขึ้นแบบสภาพไหนวะเอาละ นะครับท่านผู้ชมมาเราปล่อยลำนี้ก่อนโอ้ติดง่ายมากดูดูอืมอืมเฮ้อสวัสดีครับพบกับช่องภูมิแมงโงกสตูดิโอนะครับผมโอเคครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาทำการทำอะไรน้องก้าว
ว้าว
ปล่อยว่าวกันนะครับผมวันนี้เนาะก็เช่นเคยนะครับอันนี้จะเป็นว่าวปักเป้าเนาะซึ่งก็จะมีความแตกต่างก็คือจะเป็นโครงไม้ไผ่นะครับผมอันนี้คือโครงไม้ไผ่เนาะว่าวลำนี้นะสีส้มเป็นโครงไม้ไผ่นี่นะครับดู ดูว่าวโครงไม้ไผ่ของเรา แล้วก็อันนี้เป็นก้านมะพร้าวนะซึ่งเป็นก้านมะพร้าวอ่อนมากที่ อี พี ที่แล้วที่ผมได้ปล่อยไปนะนี่นี่นี่ก็จะเป็นอย่างนี้อ่าโอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมแล้วก็น้องเราทั้งสองคนเนี่ยจะมาทำการปล่อยว่าวกันเราจะไปดูกันว่าว่าวของเราทั้งสองลำเนี่ยระหว่างว่าวก้านมะพร้าวกับว่าวก้านไม้ไผ่เนี่ยแตกต่างกันแล้วก็ข้อดีแตกต่างกันหรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องภูมิแมงโงกสตูดิโอด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำการปล่อยว่าวกันเลยดีกว่ารู้สึกว่าลมมันนิ่งๆเรากลัวลมหมดนะโอเคไปไปเริ่มกันเลย มาเดี๋ยวเราจะเริ่มปล่อยลำนี้ก่อนไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าเราเมื่อวันนั้นเอ้าเอาเป็นยังไงวะมันมันขึ้นแบบนี้วะเอ้า มันก้านมันอ่อนแล้วเนาะ เพราะว่าวันนั้นนี่เราเล่นแล้วต้านมันต้านลมแรง มันก็เลยออกมาเป็นสภาพแบบนี้ไม่รู้ว่ามันจะไหวหรือเปล่านะ อี พี นี้ถ้ามันไม่ไหวก็
เดว
น่าจะแนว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  โอ้จะไหวหรือเปล่า เอาละปะ ไหวหรือเปล่า ทำไมขึ้นแบบนี้น้องก้าว ก้านมันรับลมไม่ไหววะ หรือว่าเราต้องไปเปลี่ยนก้าน
เหมือนกัน
เนาะจำเป็นต้องเปลี่ยนก้านมันเนาะ ดูมันอ่อนแบบนี้เลยท่านผู้ชม มันอ่อนแบบนี้เลย อ๋อมันหัก มันน่าจะหัก เดี๋ยวต้องหาอะไรมาแทนที่ละ นะครับท่านผู้ชมมาเราปล่อยลำนี้ก่อนโอ้ติดง่ายมากดูดู อืมอืมอืมเล่นเปล่าน้องโก้ โอ้ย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 ดิ่งแล้วดิ่งแล้ว เล่นลมเล่นลมดีลำเนี้ย ว่าวไม่ปล่อย ติดลมแล้วติดลมง่ายมาก ลมมันดีด้วยเนาะ นี่โอ้ เนาะปล่อยให้น้องเล่นก็จะประมาณนี้แหละกลัวเสียวเปล่า <laughs> อ่ะเดี๋ยวน้องก้าวเล่นก็ได้อ่ะน้องก้าวจับ เดี๋ยวพี่จับกล้องให้ นี่อ่ะจับไว้นะ อ้าวนี่นี่ท่านผู้ชมนี่เล่นลมยังดีชักด้วยชักด้วยกะ อย่างนั้นเขาไม่เรียกหรอกว่าเล่นว่าวอ่ะต้องชักว่าวด้วยเป็นผู้หญิงก็ต้องชักว่าวเป็น นี่ นี่ เป็นไงคะ สนุกไหม สนุก เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้โห เออ ประคองลมมาละ หาทิศทางลม ถ้ามันเบี่ยงไปทางไหนน้องกะขยับชักๆประคองไว้ เอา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 ดิ่งแล้วชักเลย ชักเลย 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 เออ นั่นกะ <laughs> เราจะไม่ตากแดดนะครับ เราจะให้น้องตากแดดนะครับ ดู <laughs> คนฉลาดอะ <laughs> สบายแล้วกู <laughs> สมัยเมื่อก่อนผมเป็นเด็กก็ไม่รู้ร้อนรู้หนาวนะครับเนาะ พอเรามีอายุมากขึ้นเรื่อยๆ <laughs> ก็จะฉลาดหน่อย <laughs> เอาเอาเร็วเอาเร็วดิ่งแล้ว ลมมันแรงครับ อันนี้คือลมทิศทางลมมันไม่คงที่เนาะ ก็เลยเป็นเกิดการอุบัติเหตุแบบนี้ ทำยังไง ต้องทำยังไง ต้องทำยังไง เร็วเข้าใจ
พอแล้ว
โอ้ นี่ <laughs> โอ้ ขึ้นมาอีกแล้ว นี่นี่ คนเล่นว่าวจริงแบบนี้ต้องแบบนี้เก้า ดูเลยละนี่ต้องแบบนี้ คนเซียนแล้วอ่ะ เซียนแล้วอ่ะ เซียนแล้วเขาจะเล่นแบบนี้ นี่ นี่ คนเซียนแล้วอ่ะ นี่ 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 เออ คนเซียนแล้วอ่ะ เออ เออ ทำได้เปล่า นี่ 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 เอา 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 เอาเลยจ้ะ โดนตันได้ได้ป่ะ
อะ
โอ้ ได้ยินเสียงลมไหม อันนี้เสียงลมในท่อ เสียงลมแรงมาก ชักครับ โอ้โห นี่ หลายคนทำไมถามผมว่าผมตีกลองเก่ง แล้วก็ข้อมืออ่อน ก็เพราะแบบนี้นะครับ ชักว่าวทุกวัน วิธีชักว่าวที่ถูกต้องก็คือดูนะครับ นี่ ต้องทำแบบนี้แหละ ชักบ่อยๆครับ เดี๋ยวมันก็คล่องเอง เนี่ย ฝึกแบบนี้ทุกวัน <laughs> ชิวๆไปครับ มา มาครับ เดี๋ยวเราจะมัดว่าวไว้ตรงนี้กัน ผมจะปล่อยขึ้นยาวไปอีกเนาะ มัด มัดมันไว้ตรงนี้เลย ได้ละ นู่น ชิวๆ ชิวๆไปครับ ปล่อยทิ้งไว้เลย ได้เห็นเปล่าผมไม่ได้เห็นอะเออได้เห็นละได้เห็นละ ชิวๆเอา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 ดิ่งแล้วก็ก็ดิ่งแล้วอุ้ยอุ้ยมันอันนี้ลมว่ะ ลมมันเปลี่ยนทิศ มัดไว้แบบนี้เลย ชิวๆไป ก็เดี๋ยวเราไปปล่อยว่าวลำนี้ต่อไปนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เดี๋ยวผมไปแก้มาแล้วผมได้ไปแก้ไอ้ซุงมานะไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าโครงมันแอ่นแบบนี้ เนี่ยมันแท่นลมไม่ได้แล้วว่ะมันอ่อนเกิน
ไหนดูโครง
นี่นี่นี่ ลำนี้ นี่เอาป่ะเอาละป่ะขึ้นแบบสภาพหน่อยวะ เอาละป่ะ
พายุโคลาโด
ไอ้เอาติดแล้วไม่ทันไรโอ้แบบนี้ต้องทำลายครับทำลายครับ <laughs> ทำลาย ว่าวตัวไหนไม่ดีไม่เก็บไว้ หมดยุคของเองแล้วว่าวก้านมะพร้าว ต่อไปน่าจะไม่ทำว่าวปักเป้าก้านมะพร้าวแล้วครับเพราะว่ามันไม่เหมาะ <laughs> เวลามันไปเจอลมแรงๆไม่ได้เนาะมันไม่เหมาะมาก แต่ทำไว้ให้ลูกให้หลานเล่นนี่ก็ไม่เหมาะครับเพราะว่าลูกหลานเล่นเนี่ยมันชอบป่าเถื่อนครับชอบวิ่งแบบ ทุกวักทุกวักแล้วก็ว่าวนี่ก็แบบ ทะเลถลายไปกับพื้นดินก็แบบเสียว่าวไปอยู่ดีเนาะ <laughs> โอเคงั้นก็ผลสรุปครับว่าวก้านไม้ไผ่ดีหมดทุกอย่างเลยเนาะเนี่ย ปล่อยไว้ เฉยๆก็แบบได้อะเออครับท่านผู้ชม อี พี นี้นะครับก็บทสรุปเลยนะครับก็คือว่าว ก้านไม้ไผ่ดีกว่าว่าวก้านมะพร้าวนะซึ่งมันจะมีข้อดีข้อเสียตรงที่ว่าว่าก้านมะพร้าวเนี่ยมันจะมีข้อดีก็คือเวลาเรามีสถานที่แบบลมเบาๆแบบชิวๆอ่ะลมแบบชิวๆเบาๆอ่ะมันจะขึ้นดีกว่าแล้วก็มันแบบจะเหมาะสมกับลมแบบเบาๆมากกว่าแต่สำหรับ ก้านไม้ไผ่เนี่ยมันเหมาะสมทุกลมและทุกสภาพอากาศผมขอตัดสินเป็นแบบนี้เลยเนาะยังไงว่าก้านไม้ไผ่ก็ดีกว่าก้านมะพร้าวเนาะแต่ว่า อ่ามันก็แบบ ยังไงอะบทสรุปออกมาแล้วเนาะ <laughs> ก็คือว่าวก็เละไปตามสภาพเลยเนาะ <laughs> โอเคงั้น อี พี นี้ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องภูมิแมงโงกสตูดิโอเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมจะได้มีคอนเทนต์ดีๆออกมาเรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับเราโอเคงั้น อี พี นี้ก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันเนาะลากันเลยไปณที่นี้ก็เราก็ปล่อยว่าวสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ ว่าวก็แบบชิลมากแล้วว่าวก้านไม้ไผ่ของเราเนาะไม่มีอะไรมาต้านก้านไม้ไผ่ของเราได้ ไปละ